หมู่บ้านไร้ถนนกีธูร์นเนเธอร์แลนด์ ไร้รถไร้ถนนท่ามกลางสายน้ำ หมู่บ้านกีธูร์นนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในโอเฟอไรเซลประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่อยู่ท่ามกลางสายน้ำธรรมชาติสวยงดงาม แล้วที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านที่อาศัยการสัญจรทางน้ำเพียงอย่างเดียว จนได้ฉายาว่าเป็นหมู่บ้านไร้ถนน แล้วความงดงามของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบท่ามกลางสายน้ำไม่มีถนน มีแค่สะพานไม้เล็ก ๆ เชื่อมกันระหว่างลำคลอง แล้วก็มีผู้คนอาศัยเพียงแค่ 2,600 กว่าคน แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลมาเยือนกันนับล้านคนเลย หมู่บ้านสุด slow life นี้นะคะ สามารถเดินเที่ยวชมทั่วๆบริเวณได้ แต่ที่เป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ จะเป็นการนั่งเรือชมทัศนียภาพ ดื่มด่ำกับลำคลองต้นไม้ใบหญ้า เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ใครชอบบรรยากาศสบายๆชิลๆเนี่ยรับรองว่าต้องตกหลุมรักตั้งแต่มาครั้งแรกอย่างแน่นอน รีบจองทริปมาชิลกับเราด่วน